สวัสดีค่ะ บุญยุทธอินสวัสดิ์นะคะ จากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา เจ็ด นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต เก้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอนวัตกรรมที่ชื่อว่าห้องเรียนไร้ไอเดียนะคะ โดยที่มาและความสำคัญนะคะของนวัตกรรมนี้นะคะก็คือ ด้วยพื้นฐานของนักเรียนนะคะที่ขาดโอกาสนะคะในการเรียนรู้แล้วก็ขาดความพร้อมของอุปกรณ์นะคะครูผู้สอนทำได้เพียงแค่ การเก็บคะแนนของนักเรียนนะคะที่เป็นทักษะนะคะในในชั้นเรียนเท่านั้น ดังนั้นนะคะ เด็กก็จะไม่กล้าคิดหรือว่าลงมือทำนะคะหรือปฏิบัติชิ้นงานนะคะครูเลยจึง เปลี่ยนห้องเรียนนะคะที่ไร้ไอเดียนะคะเป็นห้องเรียนที่ไร้ที่เกิดจากความชอบหรือความสนใจของนักเรียนนะคะ มาเป็นกระบวนการหรือนวัตกรรมนะคะในการจัดการเรียนรู้นะคะโดยใช้โมเดลนะคะที่ชื่อว่า Like Idea นะคะโมเดลนี้นะคะจะมีส่วนสำคัญอยู่สองส่วนก็คือส่วนที่เป็นกระบวนการของ Like แล้วก็ ส่วนที่เป็นกระบวนการของไอเดียนะคะในส่วนกระบวนการของ Like เนี่ยก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะคะก็คือหนึ่งนะคะปัญหาชวนพิชิตนะคะผู้เรียนจะต้องตั้งประเด็นคำถามหรือปัญหานะคะที่ต้องการจะศึกษาสองนะคะค้นคิดหาคำตอบค่ะผู้เรียนจะค้นหาคำตอบนะคะที่ที่นักเรียนสนใจนะคะจากประเด็นปัญหาในขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะคะโดยการค้นหาเนี่ยค้นหาผ่านเว็บไซต์ YouTube นะคะเว็บไซต์ Pinterest หรือว่า Google นะคะจากนั้นเนี่ยนะคะในขั้นที่สามเนี่ยนักเรียนจะต้อง ตรวจสอบนะคะสิ่งที่ค้นหามาเนี่ยอย่างมีวิจารณญาณนะคะโดยการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็ครูผู้สอนจะเป็นการจะทำการตรวจสอบโดยใช้ แอปพลิเคชันนะคะ Quizizz นะคะหรือว่า Sipgate ในการตรวจสอบข้อมูลนักเรียนที่นักเรียนไปค้นหามานะคะจากนั้นนะคะในขั้นของกระบวนการไอเดียเนี่ยนะคะก็จะเป็นขั้นที่สี่นะคะก็คือนักเรียนจะต้องออกแบบสื่อนวัตกรรมนะคะก็คือ นำสิ่งที่ค้นหามานะคะมาสร้างเป็นชิ้นงานนะคะ ในขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือทำด้วยเทคนิคและเทคโนโลยีนะคะในขั้นตอนนี้ค่ะผู้เรียนจะสร้างชิ้นงานนะคะจากโปรแกรม Google SketchUp นะคะตัวโปรแกรม PicLeaf นะคะแล้วก็โปรแกรม ProShow Producer นะคะเพื่อสร้างชิ้นงานนะคะสื่อผสมนะคะโดยชิ้นงานนะคะจะต้องมีลักษณะใน ขั้นตอนที่หกก็คือมีนิทัศน์เพื่อพัฒนาสังคมนะคะในในส่วนนี้นะคะจากกระบวนการนะคะ Like Idea Model เนี่ยผู้เรียนจะต้องเกิดทักษะนะคะในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็การออกแบบสื่อนะคะโดยสื่อที่นักเรียนสร้างเนี่ยก็จะเป็นสื่อประเภท สาม ดี โมเดลนะคะสื่อที่เป็น วิดีโอพวกหนังสั้นต่างๆนะคะแล้วก็สื่อที่เป็น เอ อาร์ นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของการสร้างสื่อนวัตกรรมของผู้เรียนนะคะจากการเรียนการสอนนะคะด้วยโมเดลชนิดนี้นะคะก็คือนักเรียนนะคะได้เกิดการเรียนรู้นะคะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะสามารถนำกระบวนการนี้นะคะไปใช้ค้นหาความรู้เพื่อสร้างอาชีพนะคะแล้วก็พัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักเรียนได้นะคะแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในการจัดการเรียนการสอนนะคะทั้งโครงงานคอมพิวเตอร์นะคะกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แล้วก็กิจกรรมชุมนุมค่ะ